ทีมงานรักมามิงอยู่ตรงนี้นะ
เออทีมงาน
ทีมงานรักมามิง
เย้ เดี๋ยวนี้แฟนคลับต้องเป็นคนบีบเราละ เย้ใช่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 เขาเรียก
โอ้เดี๋ยวก็ไกลใช่
โอเค จบไปแล้วสำหรับโรดโชว์วันแรกนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ เจ๋งหรือเปล่า พรุ่งนี้สนุกกว่าอีกระเบิดความสดใสเลย จริงๆพูดจริงๆแบบไม่โกหกนะคะ ถ้าใครมาพรุ่งนี้ก็บอกเลยว่าสนุกแน่นอน จริงๆวันนี้ก็สนุก คนละ mood กันคนละ mood ใครมาพรุ่งนี้บ้าง ยกมือขึ้น เช็คชื่อเช็คชื่อ
เจอกันครับเจอกันครับ The Street
เจอกันครับเดอะ
พาเพื่อนที่วันนี้
เจอกันครับ
เจอครับ
ไม่
เจอกัน The Street
เจอ
อยู่ที่นี่
ครับ
เจอเดอะสเตท
มาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าลองชวนมาดู
ไกลมาก
ราชดา
แต่ว่า ถ้าอยากมาดูเราจริงๆก็ไม่เกินใจหรอก
ประตูน้ำเอ้ยไม่ใช่
โอเค มีใครอยากพูดอะไรไหมคะ
เงียบ dead air
กริบ
dead air
โอเค
ถ่ายรูป
รวมๆก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเราในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ยังมีอีกวัน กลับบ้านแบบปลอดภัยพักผ่อนจะได้มีแรงมาพรุ่งนี้นะคะ
ยอดนาทีครึ่ง
ถ่ายรูปขอบคุณค่ะ
สุดยอด สมกับเป็น CGM Never change
Never change
Never change Never change
รวดเร็วทันใจ
Never change เดี๋ยวเครื่องตกเดี๋ยวน้องตกเครื่อง
วันนี้มันเสาร์
เดี๋ยวน้องตกเครื่องเดี๋ยวน้องตกเครื่องน้องไม่รู้หรอกพวกมึงอ่ะ น้องไม่ตกเครื่อง เดี๋ยวไฮเอเขา landing ไม่ทัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ดูออก
มาเดี๋ยวขอบคุณดีกว่า
ไอ้อำถอยมาหน่อย เออยืดแต่แขนไปตัวไม่ต้อง เออ 3 2 1
รักนิชา เออไปนอนเถอะ
น้องขวัญครับ
เฮ้ยอะไรกัน
3 2 1
รักเล็งเล็ง หูกูดับแล้ว จะมาเดือนเอาไหมเนี่ย
ต่อฝั่งนี้เขาตะโกน
อะไรครับเนี่ย
ปิดล็อกหน่อยปิดล็อก
ลักขโมยอะไร ไปเยี่ยม